ดีเพื่อนๆนะครับสำหรับตอนเย็นวันนี้ครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูแอร์แวร์ยักษ์นะ <laughs> ก็ขำๆกันไปครับที่จริงมันก็ไม่ใช่แอร์แวร์หรอกครับมันเป็นถังน้ำเฉยๆนี่แหละก็คือการทำหน้าที่ก็คล้ายๆแอร์แวร์ครับ โดยที่เราวางถังไว้เป็นจุดๆเนี่ยครับอันนี้คือผมวางอยู่ใกล้กันเนาะตรงนี้คือ ถังที่ดันน้ำไปทางนี้ ส่วนอีกทางหนึ่งนู่นอยู่โน่นเดี๋ยวผมพาเดินไปดู ก็คือไม่รู้ว่า ยังไงอะ มีคนเจอปัญหาเหมือนผมหรือเปล่าคือ ที่แรกอะผมมีอยู่ถังเดียวใช่ไหมนี้ผมให้มันดันน้ำ ไปจนนู่นอะสุดนานู่นอะ สุดดินที่ถมอะแล้วมันดันไปไม่ถึงก็ถ้ามองไปเห็นท่อฟ้าๆอยู่เนาะ คือมันดันถึงแค่แถวๆท่อสีฟ้านั้นมันไม่สามารถที่จะดันไปให้สุดได้แล้วก็เกิดอาการต้นไม้ตาย ที่จริงผมว่ามันน่าจะดันได้สุดนะเพราะว่าผมใช้เป็นน้ำหยดอะน้ำมันน่าจะวิ่งไปได้ทั่วแต่ เหมือนมันมีปัญหาที่ว่าต้นสายอะน้ำมันออกดีไม่มีปัญหาต้นไม้ไม่มีตายสักต้นเลยแต่ข้างหลังเนี่ยน้ำมันออกน้อยครับผมก็เลย เพิ่มมา จากแต่ก่อนผมใช้ถังตัวสีน้ำเงินนี้ใช่ปะ นั่นแหละถังแรกของผมที่ใช้ผมก็คิดว่ามันเป็นเพราะถังหรือเปล่า นั่นแหละผมก็เลยไปซื้อถังสีนี้มาเนี่ยเป็นถังใบที่สองของผม ผมก็คิดว่ามันจะดันไปถึงแต่ที่ไหนได้มันดันไม่ได้ ผมก็เลย คิดแล้วคิดอีกว่าจะทำตัวแทงน้ำที่แรกก็คือไม่อยากทำตัวแทงน้ำไงคือมัน รกพื้นที่อ่ะ นั่นแหละ คือผมไม่อยากทำไง คือมันยุ่งยากด้วยแหละในการทำเพราะว่ามันอยู่ที่ทุ่งนามันไม่มีไฟ ว่าถ้าจะทำก็ต้องไปหาเครื่องปั่นไฟเครื่องอะไรอะต้องไปเช่าเขามาวุ่นวาย ผมเลยว่าผมไม่อยากทำผม เลยให้มันดันแบบนี้ กับพื้นเนี่ยครับนี่คือผมวางกับพื้นนะ นั่นแหละ วางกับพื้น แล้วมันก็มีปัญหา ก็คือต้นไม้ตายขนาดมีสองถังแล้วนะ ดันน้ำไปให้สุดทางนู้นอ่ะดันไปไม่ได้ คือนู่นอ่ะสุดนู่นเลย มันไม่สามารถที่จะดันไปได้ก็ผมไม่รู้ว่าปัญหามันมาจากอะไรนะ แต่ถ้าสายที่เขาเดินไกลๆอ่ะเป็นร้อยเมตรอ่ะคือเขายกถังน้ำขึ้นสูง ที่ผมไม่อยากยกถังน้ำขึ้นสูงก็คือมันลำบากตอนปั๊มน้ำขึ้นนะครับ นั่นแหละคือปั๊มที่ผมใช้มันเป็นปั๊มสิบสองโวลต์ไง แล้วมันปั๊มยากก็คือมันไม่เชิงยากอะคือมันปั๊มได้แต่มันกินเวลาเยอะครับแต่ถ้าเตี้ยๆแบบเนี้ย ต่ำๆอ่ะ เนี่ยผมก็ใส่ท่อหนึ่งนิ้วก็ใช้เวลาประมาณ สี่สิบนาทีมั้งเต็มถังถ้าเปิดด้วย ถ้าไอเนี้ยเปิดไว้ด้วยเลยก็ประมาณ ชั่วโมงหนึ่งอะครับ ก็คือเต็มถังนี้แล้วก็ได้รถไปด้วยเลย ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูทางโน้นเนาะว่า มัน ยังไงถึงตาย ท่อก่อนเนาะอันนี้คือ ผมต่อสองท่อเนี่ยเข้าหากัน คือส่วนมากผมจะดูดน้ำจากแท้งฝั่งนู้นนะคือตั้งแต่ตอนผมตั้งเป็นสามแท้งอ่ะ นั่นแหละคือผมทางนู้นมันจะสูงกว่าและน้ำทางนู้นอ่ะ มันจะดันดันมาตามท่อเนี่ยอันนี้เป็นท่อขนาดหนึ่งนิ้ว คือมันก็จะดันมาขึ้นถังฝั่งนี้ ก็คือมันขึ้นไม่เต็มหรอกครับก็คือเหมือนตัวเนี้ยพันลิตรอ่ะมันจะขึ้นได้แค่ประมาณนี้ครับ แต่ถ้าดันจากฝั่งเนี้ยไปทาทางนู้นอ่ะ มันจะขึ้นแค่ประมาณครึ่งถังแต่แค่นี้ที่ผมสูบฝั่งนี้เพราะว่าพี่แกยืมไอ้ตัวไดโวของผมไปแล้วก็ลืมเอาสายมาคืนเอามาแต่ตัวเครื่องอ่ะ นั่นแหละผมก็เลยเอามาต่อตรงนี้เพราะว่าตรงนี้มันมีท่อที่ผมใช้ประจำอยู่แล้ว นั่นแหละ โอเคครับเดี๋ยวผมพาเดินไปชมทางนู้น หน่อย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เจดด้วยเนาะที่ พาผมไปดูวิธีการแก้ปัญหา ที่สวนลุงลุงโอ้ผมจำชื่อไม่ได้อะ <laughs> นั่นแหละ ถ้าถ้าไม่งั้นผมก็ได้ทำตัวแทงน้ำจริงๆแหละ เนี่ยครับลองดูต้นพวกนี้ ต้นนี้คือไม่มีปัญหาอะไรนะ เนี่ยครับ ดู ต้นทางนี้คือรอดหมดทุกต้นเลย คือประมาณว่าน้ำเขาถึงอ่ะ เนี่ยครับ คือไม่มีปัญหาคือมาถึงแถวฝั่งนี้คือเริ่มน้ำออกน้อยแล้วนะ เนี่ย ก็คือเหมือนกับจะตาย นี่ก็เหมือนกันครับน้ำมันเริ่มออกน้อยผมก็เลย ตัดสินใจวาง ถังน้ำอยู่ตรงนี้ก็คือ ให้มันสุดแถวนี้พอดีอ่ะ เนี่ยครับ ก็คือถังน้ำที่วางไว้ตรงนี้ก็คล้ายๆกับแอร์แวร์นะ คือ ยังไงอ่ะให้เขาช่วยดันน้ำลงตรงนี้ให้น้ำมันแรงอ่ะ ตอนแรกอะผมทำแอร์แวร์แล้วแต่มันเหมือนจะ ยังไงอะแอร์แวร์มันเล็กเกินไปอะถ้าจะให้ดีก็น่าจะเป็นพวกท่อสองนิ้วสามนิ้วอะดูไปนะผมก็เลย ไม่ได้หาซื้อมาทำไง เพราะว่าราคาท่อมันก็แพงโขอยู่อะ นั่นแหละเพราะว่ามันต้องใช้หลายเส้นไงคือมันต้องดันเป็นจุดๆไปใช่ป่ะ นั่นแหละผมก็เลย ไปเห็นของเขาที่พี่แกพาไปดูก็คือ แบบนี้ คือน้ำมันจะมีอยู่ทั้งฝั่งนี้และฝั่งนู้น ก็คือทั้งฝั่งนี้ฝั่งนู้นใช่ไหม น้ำฝั่งนู้นมันก็จะดันมาคือมันจะดันมาคือแรงมันจะเหลือน้อยประมาณแถวตรงนี้คือแถวที่ต้นไม้ตายนี่ใช่ไหมคือไม่ไม่ใช่ตายกำลังจะตาย แล้วถังเนี้ยเขาก็จะช่วยดันก็คือเหมือนเสริมแรงให้อ่ะเพราะว่าน้ำในถังเนี้ยมันก็มีเหมือนกันคือเต็มถังเหมือนกันทางนี้ ทางนู้นก็เต็มถังเหมือนกัน นั่นแหละมันก็ ช่วยกันดันลงตรงนี้ก็คือกลายให้แบบยังไงกลายเป็นพื้นที่ตรงเนี้ยแรงดันน้ำมันสูงก็คือมันแรงอ่ะ นั่นแหละมันก็สามารถดันน้ำไปได้ทั่ว ก็คือมาดูทางนี้ครับ เนี่ยเห็นไหม กำลังจะตาย เพราะว่าน้ำออกน้อยคือน้ำมันออกนะที่แรกอ่ะก็คือมันออกน้อยเกินไง เนี่ยตายละ ทางนู้นก็ตาย ทางนู้นทางนู้นตาย <laughs> เรียบคือไม่ต้องเดินดูครับคืออยู่สภาพนี้กันทุกต้น คือน้ำมันไหลมาไม่พอไงคือตอนดูอ่ะมันก็ไหลอยู่นะ น้ำมันออกอ่ะ แต่เหมือนมันออกน้อยอ่ะมันพวกต้นทางมันออกดีกว่าคือผมไปลดอยู่ที่ต้นทางแล้วนะ แต่เหมือนมันจะไม่ค่อยโอเคอ่ะ นั่นแหละ ผมไปดูของคนอื่น เขาก็มีแต่ยังไงอ่ะยกแทงน้ำขึ้นอ่ะไม่มีใครเอาแทงน้ำวางกับพื้นเหมือนผมวันนี้ก็คือไปเห็นของลุงก็ นั่นแหละแกวางกับพื้นเหมือนผมแกว่า ยังไงอ่ะ มันใช้ดีกว่านั่นแหละดีกว่าไปยกสูงอ่ะ ถ้าคือยกสูงอ่ะเพื่อนเหมือนเราทำที่เก็บใช่ไหมเราสามารถเก็บได้แค่หนึ่งถังหรือสองถังแค่นั้นอ่ะ แล้วเหมือนหน้าร้อนแบบเนี้ย ลุงแกปล่อยวันหนึ่งอ่ะประมาณสี่ห้าพันลิตรเลยนะ นั่นแหละ คือถ้าจะเอาถังเดียวอ่ะยกขึ้นสูงให้แรงดันน้ำมันแรงอ่ะใช่มันแรง แต่ถามว่ามันพอรถไหมเหมือนรถเวลาเดียวเหมือนผมผมมีเวลาน้อยไงคือจะมา วนสูบวนสูบหรือเปิดทิ้งไว้มันก็ไม่ใช่ไงถ้าเปิดทิ้งไว้ก็ ยังไงอะน้ำก็แห้งเหมือนกันอ่ะนั่นแหละนอกจากบ่อบาดาลอ่ะถึงจะไม่แห้ง แต่นี่คือผมจะปล่อยแค่วันละครั้งไงคือทุกเย็น ก็คือปล่อยวันละครั้งคือ ผมจะสูบใส่วันหนึ่งก็เต็ม สามพัน ลิตรผมก็ปล่อยไปเลยทั้ง สามพัน ลิตรพรุ่งนี้ผมก็มาสูบใหม่ นั่นแหละถ้ายกขึ้นที่สูงก็คือยังเก่งก็ได้แค่สองถังแต่ถ้ามีต้นไม้ในปริมาณที่เยอะอ่ะ สองถังมันเอาไม่อยู่แล้วครับหน้าร้อนแบบเนี้ย เพราะว่าตาย ส่วนอันนี้ก็เป็นต้นไม้ที่น้องผมปลูกนี่ผม ยังคิดภาพไม่ออกนะว่ายังไงอะเวลามันโตไปอะมันจะเป็นแบบไหนคือมันปลูกติดกันมากเลย <laughs> ก็แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลหน่อยไอ้นี้ ปลูกอย่างกับปลูกป่าเลยอะ คือห่างกันประมาณเมตรกว่ามั้ง โอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปจนจบนะครับถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมสำหรับคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ ขอเสริมไปอีกนิดหนึ่งเนาะ คือเท่าที่ผมคุยกับแกแกบอกว่าการวางถังน้ำแบบเนี้ย เนี่ย เห็นไหมระยะ คือระยะไม่ควรเกินยังไงห้าร้อยเมตร ก็คือแกว่ามันขึ้นอยู่กับพื้นที่ที่เราวางถังอะว่าถังแรกอะมันอยู่ขนาดไหนที่จริงก็คือได้ระดับแบบเท่าๆกันอะจะโอเคมาก หรือว่าถ้าต่างระดับเหมือนของผมอันเนี้ยก็คืออย่าให้มันห่างกันมากต้องไปดูที่ว่า อ่าแรงดันน้ำอะมันเริ่มอ่อนช่วงตรงไหน ก็เหมือนผมอะที่จริงผมก็วางเกินนะเนี่ยแรงดันน้ำผมจะอ่อน ช่วงตรงนี้ ที่ต้นเหมือนจะตายเนี่ย ก็คือมันอ่อนประมาณตรงนี้เนาะ ผมต้องวางถังประมาณตรงนี้อะนั่นแหละ แต่นี่ผมว่าผมจะทำเป็นแอร์แวร์เสริมตรงนี้เอา เพื่อที่จะให้มันไปทางนู้น เพราะว่า ตรงนี้มันไม่มีดินที่ถมไง ทางนู้นมันเป็นดินที่ถมแล้วก็ ยังไง เหมือนมันจะดันดีกว่าน่ะ เพราะว่าทางนู้นมันก็สูงไง นี่ผมจะวางตรงนี้ต่ำมันก็ยังไงยังไงอยู่อะ ก็เลยผมเลือกเป็นทางนู้นดีกว่า